สวัสดีครับผมร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม จะมารีวิวครับ CF MOTO ครับผม 650NK ครับผม เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้มีไฟเลี้ยวตาแมวมา ยางหลังยังเต็มๆอยู่ครับผม มีกันถังมาครับ ท่อแต่งครับท่อแต่ง กระจกปลายแฮนด์ครับผม มีจิ๋วมาครับ จิ๋วหน้าแต่งมา ยางหน้ายังใช้ได้ครับ แต่ลมครับยังดัง โซ่สเตอร์ยังใช้ได้ครับ ยางหลังก็ยังใช้ได้ครับ เดี๋ยวเช็คเลขไมล์ครับผม 39,000 30,900ครับ 30,923เดี๋ยวเช็คระบบไฟครับผม เย้ ไฟเลี้ยว ไฟฝาใช้ได้ครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ แต่ดังลั่น โอเค ไฟเบรกใช้ได้ ไฟเลี้ยวใช้ได้ครับ โอเคครับ สนใจก็มาดูรถได้ครับผม ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม ครับ สวัสดีครับ